กิจกรรมเทศกาลสีน้ำสร้างสรรค์งานศิลป์ภายใต้แนวคิด Korat City of Art เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้แสดงความสามารถด้านศิลปะผ่านการวาดภาพสีน้ำ ให้ภาพวาดนั้นสื่อถึงจังหวัดนครราชสีมาในหลากหลายมิติ ด้วยความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบร่วมสมัย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา จึงขอเรียนเชิญท่านที่สนใจ เข้าชมนิทรรศการภาพสีน้ำ ที่ผ่านการคัดเลือกจากการอบรมของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัด และการประกวดกิจกรรมเทศกาลสีน้ำ สร้างสรรค์งานศิลป์ โดยจัดนิทรรศการสัญจรให้ท่านได้รับชมผลงานดังนี้ ครั้งที่ 1 หอศิลป์ราชดำเนิน สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ครั้งที่ 2 โรงเรียนบุญวัฒนา จังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ 3 หอศิลป์ตะโกราย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ครั้งที่ 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช เซ็นสเปซ ชั้น 1 ครั้งที่ 5 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช ครั้งที่ 6 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร หรือหอศิลป์กรุงเทพ BACC ชั้น L โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา